สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะครับสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ทุกวันนะครับก็อย่าลืมนะเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงาน Toon United ด้วยเรา featuring กันทุกวันนะครับทั้งใน Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok แล้วก็ใน Line แอดไลน์มาได้ที่@Toon United นั่นเองนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่มันส่งผลกระทบไปทั่วเลยที่เจ๊ดำเคยอัพข่าวให้ฟังไปบ้างแล้วเนี่ยนะล่าสุดมาถึงแคมป์ของเชลซีเป็นที่เรียบร้อยสแตมฟอร์ดบริดจ์เพราะอะไรรู้ไหม โรมัน อับราโมวิชเนี่ยเจ้าของทีมของเชลซีคือหนึ่งในเขาเรียกอะไรคนสนิท และผู้มีอิทธิพลในรัสเซียแล้วก็ โคกับรัฐบาลรัสเซียมาโดยตลอดนั่นทำให้ก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมากมายล่าสุดสื่อเนี่ยถามไปถึงโทมัส ทูเคิลเลยบอกว่าส่งผลกระทบอะไรไหมที่เจ้าของทีมของคุณเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทำให้เกิดสงครามครั้งนี้โอ้โหโทมัส ทูเคิลนี่ยั่วขาดเลยแล้วตอบนักข่าวแบบหน้าเคร่งขรึมแล้วเสียงดังเลยนะทูเคิลเนี่ยบอกแบบนี้ว่าฟังนะฟังดีๆนะฟังผมชัดๆนักข่าวอย่างพวกคุณเนี่ยต้องหยุดถามผมเรื่องนี้แล้วเพราะผมไม่ใช่นักการเมืองพวกคุณต้องหยุดพูดตรงๆนะผมพูดได้แค่นี้เลยผมเนี่ยรู้สึกแย่มากๆที่ต้องมาย้ำทุกครั้งเพราะผมเองไม่ได้มีส่วนร่วมกับสงครามเลยไม่เคยรู้สึกถึงสงครามมาก่อนแล้วแค่พูดถึงคำว่าสงครามเนี่ยผมก็รู้สึกแย่มากแล้วรู้ไหมเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะก่อนหน้าชีวิตผมเนี่ยมันดีมาตลอดแล้วคนที่อยู่ในสงครามเนี่ยเขารู้สึกแย่ขนาดไหนเราเนี่ยนะอยู่ท่ามกลางสันติมาตลอดไม่เคยเจอสงครามมาด้วยตัวเองเนี่ยเพราะนั้นเนี่ย ผมจะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดและพวกคุณในฐานะนักข่าวต้องเลิกถามคำถามพวกนี้ได้แล้วเพราะผมไม่มีคำตอบให้ ผมไม่ใช่นักการเมือง นะเพราะฉะนั้นผมตอบเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องมากเกินไปที่คุณจะมาถามอะไรแบบนี้ถามเรื่องฟุตบอลสิอย่ามาถามเรื่องอะไรแบบนี้มันเปราะบางและมันละเอียดอ่อนมากโอ้ทูเคิลนี่ถือว่ายั่วขาดมากนักข่าวนี่ก็ถือว่าหน้าจ่อยไปเลยนะเจอโทมัส ทูเคิลเอาจริงขึ้นมาซึ่งที่ดำก็มองเหมือนทูเคิลเลยนะเขาคือโค้ชฟุตบอลต่อให้เจ้าของทีมเขาจะมีเป็นคนรัสเซียมีส่วนกับรัฐบาลรัสเซียแต่มันคนละคนกันแล้วเรื่องของสงครามมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของเชลซีหรือโค้ชสตาฟโค้ชผู้เล่นเชลซีเลยเพราะนั้นต้องแยกประเด็นนี้ให้ชัดเจนเนาะอ่ะก็ถือว่าตามนี้จะดำอัพข่าวเรื่องราวของเชลซีให้ฟังกันแล้วกันแฟนๆคิดเห็นยังไงคิดเห็นแตกต่างเหมือนกันยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงาน Toon United ในทุกช่องทางด้วยเนาะแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาอัพข่าวกันใหม่นะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ